จากแชทจีบสาวนะครับทนายดังตอนนี้นะไม่พูดไม่ได้เลยนะบอกแล้วนะหลังจากอ่านแชทเนี่ยคลิปเนี่ยขอเน้นไปทางแชทล้วนๆอย่างเดียวแล้วกันนะครับผมเห็นหลายเม้นต์เลยบอกว่าเฮ้ยก็มึงอะทำตัวแบบอยากกับเออเด็กมหาลัยเองอะไรเงี้ยคือบอกเลยนะมันเป็นเรื่องปกติเว้ยของคนวัยเนี่ยนะครับเพราะเด็กมหาลัยใสๆน่ารักอะเออคือมึงจะให้คนวัยเนี่ยไปจีบแบบวัยเดียวอะเนาะสี่สิบห้าสิบกว่าเนี่ยคือจีบมาทำอะไรถูกป่ะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนวัยนี้นะผมแนะนำเลยนะถ้าเกิดสมมติว่าจะไปจีบเด็กมหาลัยนะครับพก เอ็น ดี ยู ไว้ก่อนนะครับผมกินก่อนไปหาสาวเนี่ยสาวจะได้ไม่มองว่าเฮ้ยไอ้นี่แม่งแก่ว่ะแถมไร้น้ำยาอีกนะครับกูจะเอาแบบมาทำไมวะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับแนะนำนะถ้าเกิดอยากจีบนะครับผมมหาลัยนะครับ กิน เอ็น ดี ยู นะครับก่อนฟิตปังตลอดทางแน่นอนนะครับอ่ะมาเข้าเรื่องเข้าเรื่องนะครับรูปแรกเลยแล้วกันนะครับอันนี้ผมบอกนะตามความคิดเห็นส่วนตัวผมเนะนะครับรูปแรกเนี่ยหลังจากแอดไลน์ปั๊บอ่ะผู้หญิงทักจุดแรกนะครับถ้าเวลานะครับผมไปจีบเด็กมหาลัยนะเอาตอนนี้นะผมจะไม่แทนตัวเองเว้ยเพราะแบบพี่นะครับเพราะถ้าเกิดแม่งแบบเด็กมหาลัยอ่ะอายุน้อยกว่าอยู่แล้วอ่ะนะครับแล้วเขามองเราแบบว่าเอ้ย มึงเนี่ยไม่น่าใช่พี่นะมึงน่าจะลุงเนี่ยน่าจะแบบเออน่าจะอาอะไรเงี้ยแล้วแบบมึงมาแทนตัวเองว่าพี่คือมันก็แบบเอ๊ะยังไงอยู่หรือเปล่าวะนะครับถูกปะเพราะฉะนั้นนะครับตอนเนี้ยเวลาผมเข้าไปคุยกับเด็กมหาลัยนะครับผมจะแทนตัวเองว่าโอเคอ่ะผมเสือครับนะครับและต่อมานะครับหากมีเวลาว่างมาเลี้ยงกาแฟพี่บ้างก็ได้นะนะครับอันเนี้ยถ้าไม่ได้รู้จักกันมาก่อนนะเพิ่งเจอกันในงานใดงานหนึ่งหรืออีเวนต์อะไรสักอันหนึ่งก็ได้นะครับและบอกให้สาวแบบเออมาเลี้ยงกาแฟอันเนี้ยผมเชื่อว่าผู้หญิงหลายคนนะครับอาจจะคิดว่าแบบว่าเอ้ยแล้วทำไมวะแล้วทำไมกูต้องไปเลี้ยงมึงอะอยู่ดีกับครั้งแรกแอดมาคุยครั้งแรกปุ๊บมึงบอกให้กูไปเลี้ยงกาแฟเลยเหรอนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับอันเนี้ยไม่ควรนะครับผมในส่วนมากนะเพราะฉะนั้นเลี่ยงนะครับต่อมาอันที่สองเนี่ยเป็นคนคุยสนุกนะครับผมสดใสนะครับเขายังไม่ทันถามเลยนะครับผมชอบเขาอยากคุยกับเขาเพราะอะไรเออถ้าเกิดสมมติว่าเขาถามเนี่ยอ่ะเราก็ค่อยหาเนี่ยบอกเขาไปก็ได้นะครับผมตรงเนี้ยเราไม่ต้องไปอวยเขาตั้งแต่แรกนะที่สำคัญนะครับถ้านะครับถ้าไม่เอาหวังแต่แรกอ่ะมีห้ามบอกพ่อด้วยนะครับอ่ะงงไหมคือถ้าเป็นผมอ่ะผมจะไม่พิมพ์แชทเรื่องบอกพ่อเว้ยเพราะผู้หญิงนะครับจะคิดว่าเอ้ยถ้าเกิดเข้ามาคุยแบบปกติอ่ะเหตุใดยังไงทำไมมึงถึงต้องห้ามกูบอกพ่อด้วยเอ๊ะอันนี้มันแปลกๆนะถูกป่ะนะครับต่อมาแชทที่สามกับแชทที่สี่เนี่ยพี่เป็นคนชอบ อืม แบบนึงนะอ่าโอเคอ่ะแชทที่สามกับแชทที่สี่เนี่ยพี่เป็นคนชอบส่งรูปนะครับหนูไม่รำคาญนะผมถามแค่ว่าจะมีผู้หญิงแบบเศษเสี้ยวในโลกสักกี่คนนะครับที่จะตอบผู้ชายที่แบบว่าเอ้ยโอเครับแอดมาแล้วอะว่าแบบเออเฮ้ยกูรำคาญมึงนะครับไม่ต้องส่งมาหรอกนะครับและยิ่งแบบในฐานะแบบเออทนายดังด้วยนะครับผมถามแค่ว่ามันจะมีไหมนะครับแค่นั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยไม่ต้องไปถามนะดูปฏิกิริยานะครับผมแชทไม่หนักขวาพอ และยิ่งต่อมานะถ้าเพิ่งคุยครับผมเริ่มแรกเนี่ยเราไปบอกให้เขาถ่ายรูปส่งมาตอนทำกิจกรรมทุกอย่างเนี่ยนะครับเอาจริงเลยนะเป็นแฟนกันนะแม่งยังขี้เกียจถ่ายเลยนะครับแล้วถ้าคุณไปบอกไปบอกให้เขาถ่ายรูปรายงานเนี่ยผู้หญิงมันต้องคิดในใจแล้วแบบเฮ้ยไอ้เหี้ยผู้ชายคนนี้แบบเป็นอะไรมากเปล่าวะแฟนก็ไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยไม่ควรนะครับคืออะไรนะครับทำไมดูแล้วสบายใจงงปะคือแบบว่ากูยังไม่ได้ถามอะไรเนี่ยผู้หญิงก็ยังไม่ถามอยู่ดีแบบมึงบอกมึงดูกูเออมึงดูรูปกูแล้วสบายใจเออมันฟังดูแบบแปลกๆป่ะถูกป่ะนะครับคือคำพูดในการจีบมันแบบมันดูแบบดูแบบเออดูแบบดูแม่งๆอ่ะเออประมาณนั้นนะครับอ่ะต่อมานะครับผมอันที่ห้าเนอะคือผู้หญิงก็เงียบๆเนอะเรื่องแบบถ่ายรูปส่งไปนะครับและก็ยังนะครับยังจะทักขออีกนะครับคืออันเนี้ยจำไว้เลยนะถ้าเราบอกเรื่องใดเรื่องหนึ่งไปแล้วอ่ะแล้วผู้หญิงไม่ทำนะครับหรือผู้หญิงปล่อยลืมปล่อยเบลอครับแสดงว่าเขาไม่โอเคนะครับและถ้ายังไม่ใช่แฟนอ่าแล้วถ้าเกิดยังไม่ใช่แฟนนะครับอยู่ในช่วงกำลังคุยอ่ะก็ไม่ควรไปถามซ้ำนะครับคืออารมณ์แบบมึงชวนคุยมาเรื่องเนี้ยกูไม่โอเคเรื่องเนี้ยกูก็อุตส่าห์แบบปล่อยผ่านปล่อยเบลอไม่พูดถึงแล้วแล้วมึงยังจะทักมาถามอีกมันก็แบบว่าดูแบบเป็นอะไรที่แบบว่ารำคาญอยู่ในใจอาจจะแบบเล็กๆอะไรเงี้ยนะครับของผู้หญิงได้นะครับอ่ะอันต่อมาเนี่ยอยากดูธี่หยดมากๆอันเนี้ยผมบอกเลยนะมันคือจุดพลาดเลยเว้ยนะครับคือมันเป็นเป็นแบบจุดพลาดที่มึงไม่ควรปล่อยให้พลาดอ่ะคือถ้าเป็นผมนะแทนที่ผมจะบอกว่าเฮ้ยณเดชน์มาโปรโมทด้วยนะครับพร้อมส่งภาพไปเหมือนว่าเอ้ยกูอยู่กับดาราเว้ยนะครับผมเออผมจะเปลี่ยนเป็นนะครับไปดูไหมล่ะนะครับถ้าว่างผมมีตั๋วแบบ <coughs> ลงนอนเลยนะครับลงดีสุดเลยหลายพันเลยนะครับผมได้มานะครับถ้าเราอยากดูเนี่ยนะครับเออผมก็ไม่ได้ไปลงหนังนานมากนะครับแค่นั้นเลยนะที่เหลือเราก็รอดูปฏิกิริยาตอบกลับเขาเลยนะครับถ้าไปก็จบนะครับถ้าไม่ไปก็คือเขาแค่แบบเออก็หาเรื่องมาชวนคุยพูดเล่นๆกับเราไปงั้นแหละนะครับผมคือไม่อยากใช้เวลา สองถึงสาม ชั่วโมงอยู่นิ่งๆข้างๆเรานานๆอ่ะก็เป็นอันว่าปิดโปรเจกต์จีบสาวคนนี้ไปเลยหาใหม่นะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเออโอเคไปพี่ก็แบบว่าอืมอันนั้นก็สาวอาจจะก้าวขาเข้ามาอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับต่อมานะครับอันนี้เอาจริงนะแอบไม่เข้าใจอย่างเว้ยคือถ้าเกิดคุยมาสักพักครับตอนแรกไม่ถ่ายรูปอยู่ดีๆแบบมึงถ่ายให้กูเนี่ยบอกเลยนะว่าสำหรับอาหวังเนี่ยแม่งจะดีใจชิบหายเลยเฮ้ยสาวแม่งถ่ายรูปส่งมารายงานว่ะไม่ต้องคิดอะไรกับกูแน่ๆละนะครับคือถ้าเป็นอย่างเราอะครับผมถามหน่อยนะถ้าคุณไม่อยากคุยกับใครอะมึงจะส่งรูปไปรายงานคนนั้นทำไมวะถูกป่ะแค่นั้นเลยนะครับอันนี้แหละที่แบบว่าเอ๊ะยังไงวะนะครับอ่ะพออันต่อมาก็แบบเฮ้ยหลังจากถ่ายรูปรายงานด้วยมีตอบรับคำชวนกูด้วยนะครับ บอกเลยนะครับต่อให้ไม่ใช่อหวังนะครับเวลาผู้หญิงคนไหนนะครับตอบรับมาเจอเราอะ บอกเลยนะว่าผู้ชายทุกคนแม่งแบบใจชื้นขึ้นมาหมดอะแต่นะครับแต่เราจะรู้ไหมว่าที่เขาตอบรับคำเชิญเราเนี่ยเพราะเหตุผลอะไรนะครับอยากเจอเราจริงๆนะครับผมหรืออยากจะแบบเออก็แค่ keep contact ไว้เผื่ออนาคตเรื่องงานนะครับตรงเนี้ยแหละนะครับเราอาจจะต้องดูให้ออกซึ่งการที่จะดูให้ออกจากตรงเนี้ยครับต้องมาจากการคุยนะครับต้องอ่ามาจากการคุยการตอบโต้ในแบบว่าที่เขาไม่ได้เอาลงให้ดูนะเป็นหลักนะครับต่อมานะครับคืออันนี้ก็แอบงงนิดนึงนะ สิบเจ็ดจุดห้าห้า ส่งรูปคู่ให้นะครับนะแล้วก็มีแอบกอดนะอะไรอย่างงี้นะครับและ สิบแปดสี่สิบ พิมพ์ถามมาบอกว่าขึ้นรถหรือยังนะครับบอกด้วยเป็นห่วงนะครับคือตอนไปรับอะนะครับคือยังแบบบอกอยู่ที่ไหนไปรับได้แต่ทำไมตอนไปส่งคือไม่ไปส่งอะเอออันเนี้ยผมแบบแอบคิดเล็กๆนะถูกป่ะนะครับจะบอกว่าเอ้ยกลัวที่บ้านรู้นะครับก็ไปส่งหน้าหมู่บ้านก็ได้หรือสถานที่ใกล้เคียงก็ได้อันเนี้ยแอบงงนะครับแต่ที่ฮาเนี่ยคืออย่านะครับอย่าได้พิมพ์แบบเนี้ยเวลาไปเจอสาวหลังจากเจอสาวเสร็จนะขอบคุณมิตรภาพขอบคุณไมตรีจิตที่อบอุ่นนะครับคือท่องไว้นะฮะคือมึงจีบเด็กมหาลัยเว้ยมึงไม่ได้จีบผอมหาลัยนะอันเนี้ยมันแบบคำพูดมันดูคนละวัยอันเนี้ยไม่ควรไม่ควรนะครับแล้วหลังจากตรงนั้นนะครับก็เป็นแชทดราม่านะตรงนี้ผมว่าขอข้ามไปแล้วกันนะเพราะผมไม่ได้แบบเป็นผู้อยู่ในเหตุการณ์นะครับแต่อย่างแชทต่อมาปิดท้ายครับคืออาจจะต้องเข้าใจนะว่าเด็กครับผมการวางตัวอะไรเนี่ยนะครับอาจจะยังไม่รู้นะครับผมยังไม่มีประสบการณ์บางทีในแง่มุมเนี่ยก็แบบเอ้ยอ่ะเด็กคุยกับเราอาจจะทำเพราะเออช่วยงานที่บ้านนะครับเพราะถ้าเราคุยคุยไปเนี่ยเวลามีอะไรครับพี่ทนายคนนี้ก็มาช่วยโปรโมทร้านเราได้อะไรอย่างนี้เนาะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยฝากไว้เลยนะครับสำหรับคนที่จะจีบเด็กนะสำคัญมากนะครับคือคุณต้องอ่านให้ออกก่อนนะครับว่าเฮ้ยที่เขาคุยกับเราเนี่ยนะครับเพราะอะไรถ้าไม่ชัวร์มันมีหลายวิธีมากเลยที่จะ test เนะโดยที่ว่าแบบไม่ได้ไปลุกล้ำแบบส่วนตัวหรือแบบกลายเป็นปลาหมึกไวเกินไปอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าเราดูไม่เป็นเนี่ยเราคิดเข้าข้างตัวตัวเราเองอย่างเดียวนะครับว่าเฮ้ยเขาตอบว่าเขาส่งรูปมาว่าเขาชวนคุยว่ามีใจแน่ๆเลยแบบนี้นะครับแต่ทั้งทั้งที่จริงๆอ่ะเขาแค่หวังผลประโยชน์จากในตัวเราเนี่ยถึงคุยผมเชื่อว่าผู้หญิงแบบเนี้ยมีเยอะนะครับไม่งั้นผมตั้งคำถามหน่อยนะครับอายุ สี่สิบ ห้าสิบอ่ะคือมึงก็ต้องยอมรับว่ามึงแก่นะครับผมกับเด็กมหาลัยเหมือนกันอ่ะทำไมเขาถึงไม่ไปคุยทำไมเขาถึงมาคุยกับเราวะถูกป่ะนะครับทำไมไม่ไปเอาเด็กวัยเดียวกันนะครับยังไม่เหี่ยวยังไม่ยานแบบไม่แก่อะไรเงี้ยถูกป่ะนะครับคือถ้าเราชอบเด็กอ่ะเราต้องหาตรงเนี้ยให้เจอก่อนนะครับถ้าเราหาเจอถึงเหตุผลนะครับผมว่าทำไมเขาถึงมาคุยกับเราแล้วเรารับได้ ถามหน่อยว่าจะรออะไรล่ะนะครับก็ถ้าเกิดมัน win-win อยู่แล้วอ่ะก็ลุยเลยนะครับอ่ะคลิปนี้ผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะนะครับเพราะผมเชื่อว่ามีผู้ชายไทยหลายคนเนี่ยสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเนี่ยอายุนะนะครับแม่งต้องมีไปจีบเด็กมหาลัยแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยเน้นย้ำสำคัญอีกทีนะครับหาจุดที่เขาชอบเรานะครับที่เขามาคุยกับเราเหตุผลที่เขามาคุยกับเราจริงๆให้เจอนะครับผมแบบไม่เข้าข้างตัวเองหลังจากนั้นเนี่ยเราจะรับได้หรือรับไม่ได้ก็ลุยหรือจบก็เรื่องของคุณเองเลยนะครับขอแค่ดูตรงนี้ให้ออกนะครับไม่เข้าข้างตัวเองนะอ่ะใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้ด้วยนะครับกลุ่ม Openchat กับ Official เขาเข้าตามลิงก์หน้าโปรไฟล์เหมือนเดิมได้เลย